วันนี้ จะมาขอพูดถึง เรื่องไดอะแกรมสายหน่อย มันจะต่างจาก ที่ลองรอบแรกชัดเจนครับ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ มันจะเหมือนมันเสียงมันชนกันอยู่ มี สามขีดสี่ขั้ว คือ อันนี้เฉพาะของตัว SHURE ตัวนี้นะ ผมต้อง ทำของเขาดีๆครับ ของเขาหลายบาท ผมไม่มีปัญญาซื้อใช้ สวัสดีครับ ผม Toommenkk DIY Cable นะครับ วันนี้ จะมาขอพูดถึง เรื่องไดอะแกรมสายหน่อย เพราะว่ามีลูกค้าท่านหนึ่ง เขาซื้อสายแปลง balance สี่จุดสี่ to balance สองจุดห้า ไปใช้ แต่ทีนี้ เอ่อ ตอนสั่งซื้อเขาไม่ได้ระบุว่าเอาไปใช้กับอะไร มันก็เลยปัญหา เกิดปัญหาตรงที่ ใช้ไม่ได้ อันนี้ ประเด็นคือ สายแปลงที่ทำปกติ ผมทำขึ้นเพื่อเอาไปใช้กับอุปกรณ์ต้นทาง อืม พูดแบบนั้นได้ไหม น่าจะได้อยู่ แต่ลูกค้าท่านนี้เอาไปใช้กับหูฟังนะครับ ซึ่งตัวนี้ เอ่อ ต้องเล่าก่อนว่า ลูกค้าเอาได้รับสายไปแล้ว แต่ว่าเกิดปัญหาคือ เหมือนลักษณะคล้ายๆจากที่ฟังเหมือนกับว่า เอ่อ เสียงมันกลับเฟส เฟสของไดอะแกรมเสียงไม่ตรงกับสาย ก็เลยลูกค้าท่านนี้ใจดีครับ เลยส่งหูฟังของ SHURE ตัวนี้ มาให้ผม test ด้วย พร้อม ตัวนี้นี่ หูฟัง SHURE นะครับ ตัวนี้ โอ้โห เดี๋ยวเก็บก่อน หูฟัง SHURE แล้วก็ลูกค้าท่านนี้เขาใช้สายแบบนี้อยู่ เป็นสายแถมมานะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คไดอะแกรมตัวนี้เทียบกับ ของที่ทำ ว่าเป็นยังไงต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะเขียนไดอะแกรมให้ด้วย นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสายที่ ผมทำไป ให้ลูกค้าท่านนี้ได้ไปลองใช้ แล้วมันเกิดปัญหานะครับ นี่ฝั่งนี้เป็น สองจุดห้า เหมือนกัน ฝั่งนี้ของเดิมเป็น สามจุดห้า ที ไอ เอส อันนี้เป็น balance สี่จุดสี่ อ่าเดี๋ยวเก็บก่อน อันดับแรก ผมจะ test ก่อน ว่า เสียงมันเป็นยังไง เหมือน ที่ลูกค้าเขาบอกมาไหม อ่าอุปกรณ์ที่ใช้ test ตัวนี้เป็น DAC หางหนูนะครับเนี่ย DAC ตัวนี้จะเป็น เป็น Type C ให้ output เป็น balance แยกซ้ายบวก ซ้ายลบ ขวาบวก ขวาลบ แล้วก็ขั้ว ground มีไมค์ด้วยนะครับในตัวนี้ อันนี้ผมทำไว้ใช้ test เป็น สี่จุดสี่ ตัวเมีย เพื่อไว้ test สายอย่างเดียว อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง test ดูก่อนว่า พอใช้กับตัวนี้แล้วเป็นยังไง อันนี้ผมขออนุญาตเก็บก่อน นี่นะครับ มือถือผมเป็น Type C ผมก็เสียบตัว DAC เข้าไป พ่วง นี่ครับ Input SHURE เป็น สองจุดห้า มิล ไม่รู้ว่าเห็นไหมนะครับเนี่ย เพราะว่ากล้องมันเป็น fix focus อาจจะไม่ชัด ผมลองเสียบก่อน ลักษณะจะเป็นแบบนี้ เปิด ผมกลัวเขาพังจัง ไม่มีเงินซื้อใช้ให้เขาครับ กลัวมาก ต้องระวัง เพราะว่าของเขาก็เริ่มเปื่อยแล้วตัวเฟรมไดอะแฟรมไอตัวฟองน้ำครับ มันเริ่มเสื่อม มันเริ่มยุ่ยแล้วตอนนี้เสียงที่ได้คือเหมือนเสียงมากองอยู่ฝั่งขวา ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนลักษณะการกลับเฟส เหมือนเสียงมันชนกันอยู่ฝั่งซ้าย อ่ะทีนี้เราเจอปัญหาแล้ว เรารู้แล้วว่าไดอะแกรมเนี่ยไม่ถูกแน่นอน ทีนี้ เดี๋ยวผมจะเขียนไดอะแกรมของตัวนี้ให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไง นี่ขอเก็บก่อน เพื่อเดี๋ยวขออนุญาตใช้กล้องจากมือถือเพิ่มอีกตัวหนึ่ง เวลาเราเขียนไดอะแกรมจะได้เห็นชัดๆ ไม่ได้ ตัวนี้กล้องไม่ชัด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกระดาษ ขอเป็นแผ่นใหญ่ดีกว่า เห็นนะ ปากกาอยู่ไหน ปากกาอยู่นี่ นี่ผมจะขอพูดถึงไดอะแกรมของตัวนี้ก่อน ว่ามันต่างกันยังไง balance สี่จุดสี่ to balance สองจุดห้า ผมจะว่าเป็นรูปปลั๊กสี่สีให้ดูเลยแล้วกันเพื่อความง่ายนะครับ สี่จุดสี่ จะเป็นแบบนี้ มีสี่ขีด หนึ่ง สอง สาม สี่ L บวก L ลบ R บวก R ลบ แล้วก็ ground นะครับ แต่ balance สองจุดห้า จะเป็นอีกแบบหนึ่งคือ ขั้วจะเล็กกว่าหน่อย มีสามขีด สี่ขั้ว หนึ่ง สอง สาม ปกติโดยทั่วไปแล้วของเครื่องเล่น balance สองจุดห้า เนี่ย มันจะเป็น R ลบ R บวก L บวก แล้วก็ L ลบ นะครับ แบบนี้นะ คือมันจะสลับกัน เพื่อเนื่องจากว่า สองจุดห้า เนี่ยออกแบบมาเพื่อให้สัญญาณมันหักลบกันในตัวสายเนี่ย เพื่อลบ เอ่อ เพื่อลดสัญญาณรบกวนลงโดยธรรมชาตินะครับ ทีนี้ ตัวนี้คือเข้าแบบนี้นะ นี่คือแบบที่ของผมทำไปให้ นี่คือแบบนี้ ส่วนของของลูกค้าเนี่ย ของของไอตัวหูฟัง SHURE ผม ผมจะวัดจากตัวเดิมนี่ก่อน ของตัวเดิมสายแถมที่มากับลูกของลูกค้าเนี่ย จะเป็น สามจุดห้า to สองจุดห้า แต่เป็น สามจุดห้า ที อาร์ เอส สามขั้ว สองขีด กับ สามจุดห้า ที อาร์ เอส เอ่อ สามขั้ว สี่ขีด ผมก็จะดูไดอะแกรมแล้วว่ามันต่างกันยังไง ว่าเขาเข้ามาแบบไหนนะครับ อ๋อ ลืม เปิดติดๆ อ่ะ ดังแล้ว อันนี้คือขั้ว L R เก้า แสดงว่าสองคนนี้เขาช็อตกันอยู่ เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้ผม ผมจิ้มขาสามนะ ขั้วที่สามนะ แสดงว่าไดอะแกรมของสายแถม อ่าผมขีดขั้นเลยนะ อันนี้สายแถม สายแถมนี่จะเป็น สามจุดห้า ดูรูปออกเนาะ วาดรูปไม่ค่อยเก่งครับ เอ่อ จะเป็นสามขั้ว L R แล้วก็ ground แปลงมาเป็น สองจุดห้า ตัวนี้ สามจุดห้า นะ อ่ะผมเขียนนี้เพิ่มให้ก็ได้ สี่จุดสี่ อันนี้ สองจุดห้า สองจุดห้า T R R S T R R R แล้วก็ S อ่ะมันต่างกันนะ คนละอันกัน อันนี้จะเป็น สองจุดห้า T R R S แต่ของเขาที่ดูจากไดอะแกรมของสายนี้นะครับ จะเป็น L R แล้วก็ ground ground คือพูดง่ายๆคือสองคนนี้เขาจะช็อตกันอยู่ แสดงว่าไดอะแกรมที่ถูกต้องคือจะเป็น balance สี่จุดสี่ to สองจุดห้า แต่มันจะเป็น สี่ balance สี่จุดสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ L บวก L ลบ R บวก R ลบ แล้วก็ ground ของลูกค้านะครับจะเป็น จะต้องมาแปลงมาเป็นแบบนี้ สี่ขั้ว สามขีด L บวก L ลบ ไม่ใช่สิ เอ่อ จะต้องเป็น เอ่อ พูดง่ายๆว่าจะต้องแปลงเป็นเหมือน เอ่อ ไดอะแกรมของ balance สามจุดห้า คือ L บวก R บวก แล้วก็ L ลบ R ลบ นะครับ เป็นแบบนี้นะ นี่นี่นี่ อันนี้คือ L ใช่เนาะ เดี๋ยวผมเช็คก่อน อ่า ใช่ครับ อันนี้คือ balance สี่จุดสี่ อันนี้คือปกติการเข้าสายแบบนี้ควรจะเป็น เอ่อ balance สามจุดห้า แต่ว่านี่เรามาเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง ไอแปลงมาเป็น สองจุดห้า แทนนะครับ อ่า ตามนี้เนาะ คงไม่งงเนาะ อ่ะผมเคยลืมขยับนี่นะครับ นี่ เป็น สองจุดห้า ที อาร์ อาร์ เอส มีเข้าสาย L บวก R บวก L ลบ R ลบ อืม ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองแก้ตัวนี้ก่อน ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาสรุปอีกทีนึง โอเคครับ แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวขอจัดการแปลงสายก่อน สรุปกันนะครับ อืม เริ่มจากไหนก่อน สรุป ตอนนี้ผมได้ปรับเปลี่ยนไดอะแกรมในตัวหัว สองจุดห้า แล้วปรับมาใช้มาเป็น ปรับมาใช้เป็นแบบตัวนี้คือผมเขียนให้ใหม่เลยนะครับ สรุปไดอะแกรมที่ต้องใช้คือฝั่ง สี่จุดสี่ จะเป็นหัว balance นะครับ มี สี่ขีด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขั้ว คือ L บวก L ลบ R บวก R ลบ แล้วก็ ground สี่จุดสี่ ออกมาเป็นฝั่งปลายทางตัวนี้ที่ใช้กับหูฟัง เป็น สองจุดห้า มิล ขนาดจะเล็กกว่านะครับ มี สามขีด สี่ขั้ว คืออันนี้เฉพาะของตัว SHURE ตัวนี้นะ ไดอะแกรมของตัวนี้คือ L บวก R บวก แล้วก็ L ลบ R ลบ แบบนี้นะครับ นี่คือตัว สองจุดห้า ตัวนี้ T R R S เอ่อ ข้อแตกต่างของปกติคือมันจะปกติของ สองจุดห้า เนี่ย มันจะเข้าเป็นแบบนี้ นี่คือตัวนี้ แต่ว่าไดอะแกรมเฉพาะของตัวหูฟัง SHURE ตัวเนี้ย มันจะใช้แบบนี้ครับ คือเข้าสายแบบ สามจุดห้า มิล ที อาร์ เอส ไอ้ ที อาร์ เอส แบบ balance balance สามจุดห้า มิล แต่ว่าของ SHURE นี้ใช้เป็น สองจุดห้า มิล งงไหม งงเนาะ ผมก็งง อ่า รู้ได้ยังไง เพราะว่าผมอิงมาจากไดอะแกรมของสายแถมที่ติดมาตัวนี้ พอวัดเช็คแล้วเนี่ย ขั้วเนี่ยมันจะช็อตกันอยู่ เหมือนเป็น เอ่อ พูดง่ายๆว่าเป็นขั้วลบของซ้ายและขวา ก็เลยพอจะเดาได้ว่าเป็นมันใช้ไดอะแกรมแบบตัวนี้ เอ่อ เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะลอง test อีกรอบหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวขอปิดตัวนี้ก่อน เช่นเดิม มือถือ เป็น Type C ใช่ไหมครับนี่ Type C สายแปลงตัวนี้เป็น เอ่อ เป็นหางหนูตัว แดก นะ เป็น แดก Type C Output เป็น Balance แยก Balance เป็น L บวก L ลบ R บวก R ลบ กราว แล้วก็มีขั้วไม้ให้ด้วย แต่ผมไม่ได้ต่อใช้นะ ผมใช้แค่ห้าขั้ว เสียบ ตัวนี้เป็นแปลงออกมาเนี่ย เป็น สี่จุดสี่ มิล ตัวเมีย เอาไว้ใช้กับหูฟัง หรือว่าอุปกรณ์ balance โดยเฉพาะนะครับ ที่ไว้ผมใช้ test สาย ทีนี้ อ๋อ เมื่อกี้ผมใส่ผิดข้างเหรอเนี่ย เอ่อ ตอนทดสอบก็ เสียบ ฝั่ง balance สี่จุดสี่ เข้าตัวนี้ นี่ครับ หูฟัง SHURE เช่นที่บอกไปตอนแรกคือมันจะเป็น สองจุดห้า มิลนะ เป็น ที อาร์ อาร์ เอส นะ สี่ขั้ว อ่ะ เสียบเข้าไปแล้วก็เปิด อ่า อันนี้รอบนี้มันจะต่างจากที่ลองรอบแรกชัดเจนครับ คือรอบแรกเนี่ย เสียงมันจะมากองอยู่ฝั่งขวามั้ง อ่า เสียงมากองฝั่งขวาแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ มันจะเหมือนมันเสียงมันชนกันอยู่ เสียงมันจะก้องๆ เพราะว่าเฟสมันชนกัน แต่นี่ผมปรับแล้วไดอะแกรมตัวนี้ถูกต้องครับ เพราะว่าเสียงคนร้อง เสียงดนตรีเนี่ยจะแยกออกจากกัน ไม่มีการชนเฟส ไม่มีเสียงก้องแล้ว อันนี้เสียงถูกต้องครับ เสียงเบสนี่เป็น เป็นลูกๆเลย อ่ะ เอาแค่นี้แล้วกัน แค่พอเข้าใจเนาะ เดี๋ยวปิดก่อน ผมต้องทำของเขาได้ดีครับ ของเขาหลายบาท ผมไม่มีปัญญาซื้อใช้ อ่า คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ สงสัยก็คอมเมนต์ไว้แล้วกัน ผมจะพยายามเข้ามาตอบ อันนี้ก็เรียบร้อย เดี๋ยวส่ง เดี๋ยวผมก็จะแพ็คตัวนี้ส่งคืนวันนี้แหละ เพราะว่าลูกค้าน่าจะรีบใช้งาน ไม่อยากจะทิ้งไว้นานครับ อืม เหลืออะไรอีก มีขาดตกตรงไหนอีกไหม น่าจะครบแล้วเนาะ เฉพาะตัวหูฟังนี้ อ้อ ที่อยากจะบอกก็คือ เอ่อไดอะแกรมสาย แต่ละอย่างอาจจะดูภายนอกอาจจะข้อต่อเหมือนกัน รูปแบบหัวเสียบเหมือนกัน แต่การใช้งานต่างกัน ฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้ ก็ ทักมาสอบถามก่อนดีกว่า เผื่อบางทีเราเข้าใจไม่ตรงกัน เพราะว่า อุปกรณ์มันหลากหลายนะอันนี้ผมก็เข้าใจ ว่าบางคนก็เข้าใจผิดได้ ถ้า สอบถามก่อนมันก็จะง่าย ไม่มีแบบมันจะต้องไม่ต้องแก้นะครับ มันจะง่ายกว่าเนาะ โอเค คร่าวๆประมาณนี้แหละ เอ่ออาจจะพูดผิดๆถูกๆบ้างนะครับไม่ต้องขออภัย โอเคครับ ขอบคุณมากครับ